ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SnopPop Channel ในเกม Pes Mobile สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางโคนามินะครับได้อัปเดตแพ็ค Player of the Week หรือ POTW เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นอีกแพ็คหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยนะครับ เพราะว่ามีตัวเอกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่มีพลังอัพเต็มถึง หนึ่งร้อยสอง เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันในแพ็คก่อนนะครับว่าข้างในมีตัวอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ
Nope.
ซึ่งแพ็คนี้ก็ขนกองหน้ากันมาเพียบเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับก็แมสซี่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ปรับเพิ่มอะไรมากมายนะครับ พลังอัพเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ เก่งอยู่แล้วครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย ตัวที่สองนะครับ พระเอกของเราคริสเตียโนโรนัลโดครับผม พลังอัพเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เลยนะครับ ตัวนี้ ยืนหน้าเป้าสบายครับผม โหดจริงนะครับตัวนี้ ตัวที่สามนะครับเฮอร์รี่เคนนะครับ ตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ เบนเซม่านะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับตัวนี้ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ฟาบิโอ กวานิอาเรล่านะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับตัวนี้ ของหน้าเพียบเลยนะครับ แพ็คนี้ ตัวต่อไปนะครับ The Freeze นะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี บี นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับผม โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ วีด้านะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี บี นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ตัวต่อไปนะครับ เทคเดเมียนะครับ อยู่ในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับ เลกิลอนนะครับ อยู่ในตำแหน่ง แอล บี นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ตัวต่อไปนะครับ เบนาเซอร์นะครับ อยู่ในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับผมตัวนี้ และตัวสุดท้ายของแพ็คนี้นะครับ ก็คือเฟอร์นันเดสนะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ อัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบ ครับผม โอเคครับ แพ็คนี้นะครับ ถ้าได้กองหน้ามาก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าผมต้องเปิดได้คริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้นนะครับ ถึงจะเรียกว่าคุ้มของจริง โอเคครับ แพ็คนี้เราจะมาตามล่าคริสเตียโนนะครับ จัดไปครับผม แพ็คแรกของวันนี้ อะไรเอ่ย เฮ้ย โอ้โห ตัวแรกก็แตกเลยคริสเตียโนโรนัลโดครับผม โอ้โห เสื้อยูเวนตุสแบบนี้ชัดเจนครับผม ตัวแรกนะครับ ตัวท็อปของแพ็คเลยครับผม โอ้โห แพ็คนี้ผมไม่เกลือนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ พระเอกมาเลยครับตั้งแต่ตัวแรก โอเคครับผม เดี๋ยวจัดต่อเนื่องเลย สามครั้งนะครับ จัดไปครับผม จัดไปตัวที่สอง แมสซี่มาต่อเลยหรือเปล่า ท็อปท็อปของแพ็คนะครับผม อึ๊บเฮ้ย โอ้โหสุดยอดครับผม แมสซี่มาติดกันเลยนะครับผม ตัวที่สอง โอ้โห วันนี้ผมนี่โชคดีจริงๆนะครับ เปิดสองตัวได้คริสเตียโน่ ตัวที่สองได้แมสซี่นะครับ สุดยอดจริงๆ แมสซี่ตัวนี้อัพเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ สุดยอดจริงๆครับผม วันนี้มากับดวงครับผม
Nope.
โอเคครับ ตัวที่สาม เบนเซม่าหรือเปล่า หรือเฮลิเคน จัดไปครับผม ขอไม่ซ้ำเป็นพอครับผม มาแล้วปิดคลิปสวยๆหน่อย จัดไปครับผม ตัวสุดท้าย โอ้โห เฟอร์นันเดสนะครับ ผู้รักษาประตู โอเคครับผม ถือว่าวันนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ได้สามตัว วันนี้ผมมาตามล่าแค่พี่โด้คนเดียวนะครับ
Nope.
ถือว่าเกินคาดครับผม เดี๋ยวเราลองไปสรุปกันดูนะครับ ว่าเราได้ตัวอะไรกันมาบ้างนะครับ วันนี้นะครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ พระเอกของเรานะครับ พลังอัพเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับ เล่นหน้าเป้านะครับ ตัวที่สองนะครับ แมสซี่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เฟอร์นันเดสนะครับ โอเคครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ชอบตัวไหนแล้วได้ตัวอะไรกันมาบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ